ChampJudPai everybody ChampJudPai
สวัสดีค่ะ คิดถึงเงิน 50 สตางค์คุณเห็นอะไรคะ ความไม่แน่นอนค่ะ ขยันอีกนิดก็ครบบาท หรือพลาดหน่อยก็หมดเกลี้ยงเหลือ0 บาท จะมีเต็มร้อย ครึ่งทาง 50 หรือเหลือ0 บาท ห้ามเสียศูนย์ ห้ามหมดกำลังใจเด็ดขาด คิดดีทำดีไม่ขออะไรใครฟรี ยังไงก็มีอนาคตแน่นอนค่ะ วิววิก็จัดไป สู้ยังไง เก็บเงินยังไง ไม่ให้ตายทั้งเป็น Yo this is money heaven ถ้าไม่หยิบบอลมาชูตยังไงก็พลาด 100% ถ้ากับว่าต่อให้ไม่เก่งแค่ไหนอย่างน้อยก็ต้องสู้ เพราะไม่แข่งก็ยิ่งแพ้ ในสนามบอลเราเด็กหญิงอายุต่ำกว่า 14 ปี ขาดงบซื้อเสื้อทีม แต่มีแม่น้องคนหนึ่งบอกว่า ฉันเนี่ยเคยทำงานกับ 50 Cent เจ้าของเพลงฮิตในช่วงที่พี่แชมป์เรียนมหาลัย
Find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X if you're in the.
ไปลองไปขอสปอนดูดีกว่า สรุปได้ด้วยค่ะ ทั้งชุดแข่งแล้วก็ชุดวอร์ม ถ้าคิดว่าทำสิ่งที่ดีลองขอโอกาสได้เนี่ย 50-50 แต่ถ้าไม่ขอเลย โอกาสไม่ได้แน่นอน 100% แต่การที่เราไม่มีงบที่จะซื้อเสื้อกีฬาให้ลูกให้หลาน หมายความว่าเรามีปัญหาในการบริหารเงิน กฎที่ work ที่สุดนั่นก็คือ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่พึ่งจมูกคนอื่นหายใจ ไม่ต้องเลี้ยงใคร และไม่ขอให้ใครมาเลี้ยง จัดไป ถ้าเรากับคู่ชีวิตเนี่ยยังไม่สบายๆทั้งเรื่องเงินบวกกับเวลา พกซะถุงยางอ่ะได้เงิน 100 บาทจะบริหารยังไงดี 50 30 20 50% ใช้จ่ายของจำเป็น กิน อยู่ เดินทาง ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ท่านเหนือชั้นหน่อย ไม่ต้องผ่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ให้เช่า หรือว่าเรียกอย่างเดียว ส่วนของที่สิ้นเปลืองที่สุดนั่นก็คืออาหาร แต่ถ้าคุมดีๆ มื้อละไม่ถึง100ก็อิ่มอร่อยได้ เดือนหนึ่งไม่ถึง 7,000 ทำได้ค่ะ แต่คนคลั่งบัฟเฟ่อันตรายที่สุดค่ะ วันนี้มีคนอ้วนตายมากกว่าอดตาย การทานบัฟเฟ่เป็นการหลอกตัวเองว่าคุ้ม แต่จริงๆแล้วความอ้วนกับค่ารักษาการกินเกิน มันมากกว่านั้นหลายร้อยเท่า 30% ซื้อความสุข ทำกิจกรรมที่ชอบ หรือซื้อของที่อยากได้ ถ้าบรรลุกับการฟินกับธรรมชาติที่หลายที่ไม่ต้องจ่ายสักบาท มีประโยชน์กว่ามือถือหลายหมื่นมากค่ะ 20% สุดท้าย ออมแล้วก็ลงทุน ออมให้ได้ถึงจุดที่ไม่มีรายได้สักบาท ต้องอยู่ให้ได้อย่างน้อย 6 เดือน ลงทุนฉลาดคือไม่เล่นอะไรก็ตามที่สังคมบอกว่ารวยเร็ว รวยเละ จงใช้สมองความคิดพิชิตอารมณ์ ถ้าคุมอารมณ์อยากได้นู่นนี่ไม่ได้สักที ไม่มีวันบริหารเงินได้อย่างแน่นอน สำหรับน้องที่ยังทำงานไม่เกิน 8 ปี หรือมีรายได้ไม่ถึงแสน ย้ำเลย พกซะ การมีลูกโดยไม่พร้อมแย่ยิ่งกว่าตายทั้งเป็น ถ้าใครมีคำถามเรื่องบริหารเงิน ส่งมาได้ที่โซเชียลของพี่แชมป์ ChampJudPai และวิววีโกถามมาจัดไป ส่วนใครที่มีเงินเหลือช่วยสังคมกันบ้าง please.